เอาละครับตอนนี้นะครับอยู่กับทีมงานของพี่ชัย ชนะมารนะครับเรียกว่าครบเลยวันนี้นะครับดูอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
จบวาระที่ 6 ไปแล้วครับพี่ชัยครับในฐานะผู้สร้างครับอยากให้พูดถึงวาระที่ 6 ที่เพิ่งจบไปผมนี่ยังประทับใจไม่หายเลยอยากรู้ความรู้สึกของผู้สร้างบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ถือไม้นิดนึงครับถือไม้นิดนึง
ตอนนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่วาระที่1ที่6ฮะตอนนี้ก็บอกว่า ด้วยครูบาอาจารย์ที่มานั่งปกนั่งอธิษฐานจิต
ครับ
เยอะมากวันนี้ต้องบอกเยอะมากจนว่าพระอาจารย์เพชรเนี่ยก็บอกว่าเสกจนไม่รู้จะไม่เข้าแล้ว
ครับ ครับ
เสกไม่เข้าแล้วแต่เราก็ยังเสกต่อ
ครับครับ
ยังเสกต่อนะยังอีก4วาระ
ครับ
ตามเพราะว่าพระอาจารย์ก็บอกว่าอย่างต่ำต้อง6วาระถูกต้องไหม
ครับ
นี่วาระที่6แต่เราทำมันเหลือๆไว้